เอ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับพี่แหลมมีกับมาอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองตำบลหยังก่อจ้า
ตำบล
น้อง
พี่แหลม
น้องบัวใต้
หนองบัวใต้ค่ะ
จ้าจัดงานประกวดควายเฉพาะในเขต
จังหวัดหนองบัวลำภูจ้ะ
อยู่ แม่นจ้า
มื้อนี้เราก็โชคดีค่ะเรามาพ้อน้าไหมจ้ะน้าไหมก็มีหยังสิแนะนำอันนี้บ่คะน้าไหมเชิญเลยค่ะ
ฝากฝากฝากหาพี่น้องเฮาขนาดกลุ่มเล็กๆน้อยๆนะจ้า
ครับ ฝาก ฝากหาพี่น้องนะครับสำหรับงานมื้อนี้อาจที่ประชาสัมพันธ์ไปบ่ทั่วถึงนะครับ พี่น้องเขาอาจสิบ่รู้ข่าว
จ้ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่ว่างานก็ออกมาประสบผลสำเร็จอย่างอย่างหลายอีหลีครับมื้อนี้มีขายกันตัวละล้านก็มีนะครับ
โอ
เป็นเงินล้านก็มีนะครับ
้
เงินออกหกมือขายกันแสนหกนะครับ
โอ้ ค่ะ
เป็นเป็นที่ให้ว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากมายเลยนะครับมื้อนี้
ค่ะ
กะคนกะหลายนะครับ สมประกวดภายในจังหวัดบ่คิดว่าสิหลายปานนี้นะครับ
แม่นค่ะ
แต่คนก็ให้เสียงตอบรับอย่างดี เพราะฉะนั้นนะครับ งานหนานะครับ วันที่เก้ามีนาอยู่อำเภอหน้ากลางนะครับก็ฝากพี่น้อง เป็นการประกวดภายในจังหวัดอีกคือเก่านะครับ
อืม
แล้วก็สิมีงานวันควายไทย
อืม อยู่ไสคะ
วันที่ 14พฤษภานะครับ
อยู่ไสคะ
เป็นถ้วยพระราชทานทั้งสี่ใบเลยแยกสีด้วยนะครับ
โอ
โอ้
ถ้วยขององค์พระเทพซึ่งเราได้รับหนังสือตอบรับมาเรียบร้อยว่าได้ถ้วยแน่นอน
ค่ะ จ้ะค่ะ จัดอยู่ไสคะ
นะครับ จัดอยู่สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเลยครับ
อ๋อ วันที่
สนามฟุตบอลกีฬากลาง
วันที่
วันที่
14 พฤษภาคมอืม
14 พฤษภานะครับ
ค่ะแล้วแล้ววันที่ 9 จัดอยู่ไสเกาะคะ
ก็ก็ก็ฝาก วันที่เก้าอยู่หน้ากลางนะครับโยมพระหน้ากลาง
พิกัดหม้องใดคะ
อ่าน่าจะเป็นกุดินจีนะครับ
อืม
กุดิน
อยู่กุ
ค่ะ
จี
ดินจีนะครับ
ค่ะ
เป็นการประกวดภายในคือเก่านะครับ ภายในจังหวัดซึ่งนโยบายของท่านผู้ว่าเพิ่นมีนโยบายให้เอาเอาโจทย์ไม่พวกผมว่าต้องจัดภายในจังหวัดแต่ว่าเวียนไปทุกอำเภอ
ค่ะ โอ
เพื่อที่จะเตรียมงานใหญ่คือวันที่
้
14 พฤษภา
ค่ะ
สิบสี่พฤษภานี่เป็นเฉพาะหรือ
นะครับ เป็น โอเพนเลยครับระดับประเทศไทยนะครับ
open อ๋อระดับประเทศเลยพี่น้องจ้าเตรียมตัวเด้อเตรียมตัวเด้อ
ครับ ซึ่งเป็นถ้วยพระราชทาน
แม่นค่ะ
มีระยะเวลาหลายเดือนอยู่เด้อจ้านี่
ครับ
มีนาเมษาโอ้สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนเลย
ครับ
แม่นจ้ะ จั่งใดก็ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวชมที่น้าไหมบอกเด้อจ้า
ครับ
เอา
มื้อนี้ถือว่าสนุกเด้อจ้าสนุกเฮฮาพร้อมม่วนขนาดมาช่วงปิดท้าย
แม่น แม่น
มีการแจกรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับกำลังใจกับ
แม่นจ้ะ
ผู้เข้าร่วมประกวดเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสีสันเนาะเว้ยเนาะจ้ะ
มื้อนี้ แม่นจ้ะ
ม่วนไปนำ
เฮ็ดได้ดีแล้วก็น่ารักพร้อมจ้ะมื้อนี้
เอา เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณน้าไหมหลาย
ม่วนนำ
ๆ ค่ะที่
ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งทางหลังจ้ะ มื้อนี้พี่แหลมกับอุ้ยมาช่วงปิดท้ายรายการก็พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมควายงาม
ปิดท้ายจ้า
เพิ่นกำลังสิกลับบ้านแล้วล่ะ
อันนี้กับฟาร์ม
โนนคูนฟาร์มจ้า
เอาจากเราเห็นแต่ลูกทุ่งฟาร์มไหม
ติ เอ้า จักแล้วข้อยเห็นนั่นเสื้อเลาเนาะ
ตี
อันนี้น้องชื่อหยังค่ะแม่
โอ้ย
น้องชื่อหยังคะเนี่ย
เพชรโนนคูนว่าสั่น
เพชรโนนคูน อ๋อ มาแต่อำ
อันนี้ประกวดได้ที่ใดจ้าแม่นี่
ป๊าด
ได้ที่หนึ่งได้แกรนด์แชมป์บ่จ้าตี
อั่นเลาเป็นลูกของหยังคะเนี่ย
อัน เพชรทองคำ
อ๋อ กำลังสิกลับบ้านบ่ค่ะ
โอ
โอ๊ย ไปเดินเดินทาง
ก็ละ
เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อ้
เด อจ้ะ เอาไป
น้องได้จักปีแล้วจ้านี่ ได้สามปีพายสามปีจังไดคือรอแท้
โอ๊ย คือหล่อแท้ตัวผู้แม่นบ่คะนี่
จีบได้บ่เนาะเอายิ้มยิ้มสวยใส่กล้องนึกลูกหล่ะอู้ยหูจะคว่ำเนาะ
เอ้ย
อ้วนนะ
คือเลี้ยงควายได้รู้กะด้อกะเดี้ยแท้เนาะ
เนาะ อ้วนอ้วน
เอาเราไปซุมต่อไป ขอบคุณหลายๆจ้า
เพิ่นกำลังเก็บของกันขึ้นขึ้นโอ
เราก็สิพาโอ๊ย
้ของแท้ได้พุ่นน่ะ
อุ๊ยอย่าไปเหยียบควายเพิ่น
ตายแล้วเอาควายเพิ่นเมียบ้านน้ำเราบัดนี้
อุ๊ย
พายอันนี้คุ้นๆอันนี้คุ้นๆ
อั่น คุ้นๆมาคือมาคือเจ้าเขาดินแท้อุ้ยแม่นบ่
แม่นอีหลีแม่นอีหลีแท้ๆพี่แหลม
เอ้า เราจูงกลับบ้านซะเป็นหยัง อุ้ย บ่มีเจ้าของตั่ว
บ่มีเจ้าของอีหลีนี่
เอาบักหล้าไปบ้านนำแม่บ่ลูก
อื้อหน้าแหม
บักหล้าไปบ้านนำแม่บ่
ป๊าดโถ
ป๊า ดโถ
เขาดิน
ป๊า ด
เขาดินเอ้ย เขาดิน
เลาอยู่ คอกฟาร์มเลาอยู่ข้างน้าไหมเด้อเนาะแต่กี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเดี๋ยวนี้อยู่ไส
ประมาณนั้น โอ๊ย
ป๊าดทิโถ
นอนเซาแหบๆอยู่บัดนี้เพิ่นก็สิเริ่มร้อนนำแหน่เดะเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเก็บของขึ้นรถกำลังสิกลับบ้านจ้ะ
อืม
เพราะว่างานก็ประกวดก็แล้วแล้วป่ะอุ้ยเราย่างไปบัดนี้ย่างไปทางพู้น
เราน่าจะเก็บของอยู่ตอนนี้จ้ะบ่เห็น
แม่น แต่ว่างาน อั่น เพิ่นกว้างดีดีเนาะอุ้ยเนาะเดินกว้างดีดีสนามกว้าง
จ้าสนามกว้างอีหลีแล้วก็
อืม
บรรยากาศตอนเช้าดีเดะแต่ว่ามาบ่ทันจ้ะ
แม่นๆๆแม่น เราก็เลยมาเก็บตกช่วงสุดท้าย อันนี้เลาชื่อหยังอุ้ย
ป๊าดอันน้องนี่ชื่อหยังน้อจ้ะเนี่ยพ่อ
น้องควายชื่อหยังค่ะ
เพชรภูเก้าลูกของตัวใดจ้ะนี่
ลูกเพชรเหนือเกล้าครับ
เพชรเหนือเก้าโอ
อ๋อ แม่มีโชค อื้ ม จ้ะ ป๊า
มาโตใหญ่โตงามคักแน่แท้อันประกวด
ด ตัวนี้เอามาประกวดหรือเอามาจั่งใดคะ หรือมาโชว์
เอามาประกวดครับ
ได้ได้ที่ใดจ้ะนี่
อ๋อ
ได้ที่สาม
ได้ที่สาม
ผสมผสมจั่งใดน้อจ้ะพี่น้องเราห่าเที่ยอยาก
ผสมจริงกันสามพันครับเอาจนติด
อ๋อปฐมจริงสามพันเอาจนว่าติด
โอ้ย 3,000เอาจนติดบอกพิกัดแหน่อ้ายบอกพิกัดแหน่
อำเภอโนนสังกันหลังโลหะศาสตร์ครับ
โอ้จ้ะ
เลาสูงเท่าใดคะเนี่ย
ของโรงเรียนร้อยหกสิบแปด
ร้อยหกสิบแปด ป๊าดทิโถ
น้ำเสียก็มี
น้ำน้ำเชื้อขายจั่งใดจ้ะบัดนี้
ติค่ะ
น้ำเสียโดบละสามร้อยสุดละสามพันบาท
อ๋อ
โอ้ได้สิบสองหรือสิบห้าหลอดจ้ะ มีโปรบ่
นี่โปรอยู่ครับ หาละ
จ้ะ
เอาบอกเบอร์โทรก็ได้จ้ะบอกเบอร์โทรผ่านสื่อก็ได้
เอาบอกเบอร์โทรแหน่ห่าเที่ยพี่น้องเราอยากไป
เบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์นี่บ่จ้ะ
โทรสื่อสารหาเนาะจ้ะ
เบอร์โทรก็
ตามป้ายนี้เลยบ่
ศูนย์แปดแม่นครับศูนย์แปดศูนย์ครับ
อ๋อเบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าจ้ะ โทรไปเลยเด้อพี่น้องเด้อคันอยากได้
อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิซูมไปหาอั่นป้ายให้เด้อจ้ะนี่
จ้ะ เด่นล่าฟาร์มแม่นบ่ค่ะ
เนี่ย
ควายงามรุ่มภูเก้า
เด่นล่าฟาร์มควายงาม
ภูเก้าภูพันคำนี่บ่ค่ะ
ลุ่ม ภูเก้า
แม่นครับอยู่
อ๋อ อยู่โนนสัง
โนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู
ป๊าด คืองามแท้
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้าเก้าสี่เก้าเก้าป้าดเบอร์โทรจังไหนเนี่ย
อ้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก มื้อนี้มาปิดท้ายรายการ มาปิดท้ายรายการ โอ้ยเพิ่นก็ได้ถ้วยทองกลับบ้านพี่น้องเอ้ยเป็นตาเป็นตาดีใจเนาะเป็นตาดีใจ มาพอวัดมาทางพี่
เดี๋ยวนี้กำลังสิกำลังสิเอาลูกๆขึ้นรถเมียบ้าน เก็บของกันอยู่
กิตติเดชฟาร์มควายงามเมืองหนองบัวลำภู อันนี้เพิ่นก็สิอยู่บ้านดอนเข็มเด้เนี่ย
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาปิดท้ายรายการ
อันเจ้าของควายอยู่บ่ค่ะนี่
ก็บ่แม่นเรานั่นบ่
ขออนุญาตขอขออนุญาตเรียนเรียนนำจักหน่อยแหน่ กำลังสิกลับบ้านติค่ะกำลังสิกลับติค่ะ
ผมมันเป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่ไหมครับผม
โอ้
โอ้ติโอ๊ยเนาะข้อยก็นึกว่าจะเป็นอะ
โอ้ยเนาะเคยเคยย้อนแม่นเราแล้วก็ไปเกิดๆเขินๆเนาะอยู่
ข้อยก็นึกว่าจะเป็นอาเสี่ยเจ้าของควายที่นั่นดอก
ผมเป็นเสียผมเป็นพนักงานครับ
โอ้ติ
เจ้าผมเก็บ
โอ
เจ้าก็ว่าเสียก็เสียขาดส่งขาดไปจั่งซี้ได้ได้
้ เอาไปไปไปเราจ้า เอามาทางพี่บัดน่ะอุ้ย
มีการแซวเจ้าหน้าที่เพิ่นเพิ่นไปบ่เป็นเลยพี่น้อง แม่นค่ะแม่น
เอามาทางนี้บัดน่ะพี่น้องมาทางนี้มาทางนี้มื้อนี้มีอ้ายอ้วนมานำเด้มื้อเนี่ย
จัดงานได้ดีเติบอยู่จ้ะนี่
พุ่นเด้สุดหล่อเราน่ะพุ่นเด้อ้ายอ้วนควายดอนทางพุ่น
ปีปีที่แล้วมาค่ะ
โอ้ อันนี้ควายควายพ่อใหญ่อ้วนมักตัวเนี่ยควายเผือก
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ มาปิดท้ายรายการ
อืม
อัน
ตัวแย่กลับไปแล้ว
เตี้ย
โอ้ย มาพอทันตัวขัน
แล้วตัวตัวน้อยๆก็งามอยู่เดะล่ะจ้าเนี่ยงามอยู่
อันนี้ก็เสียวไงปานไหนอะนอนอยู่
มาแต่ฟาร์มใดคะเนี่ย
ปั๊มไปอยุตำบลวนาครับ หมวดยงครับ
โอ้ หมวดยง
ของหมวดยง
ภูริดาฟาร์มนี่ติค่ะ
เนี่ย
โอ้ อยู่อำเภอใดก่อค่ะ
อยู่อำเภอเมืองครับเกิดอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอืม
เสียวไงปานไหน
มื้อนี้ได้ถ้วยรางวัลกลับบ่จ้ามื้อนี้
ได้ได้แชมป์สองได้ที่สามสองได้เกียรติหนึ่ง
โอ
ปาดโธ
้
่
ปาทิโธ่คือตาสะออนแท้
ก็บ่แม่นน้องชะบาว่านึงหั่นบ่หือควายเผือกบ่จ้าคือตัวใดโอ้ตัวผู้บ่ที่ได้แกนแชมป์แหม
แม่นบ่ ตัว แม่นบ่โอ้ยอ้วนเป็นตา
ไม่เจ้าเสียวไงปานไหน
ฮะ
นี่ก็ไงพอยังแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ค่อยปีขึ้น
ควายปีครึ่งติเนี่ย
ควายปีครึ่ง
เนี่ย
เจ้าเบิ่งดากลูกคือดากสร้างบ่
ป๊า ดทิโธ่ ตาสะออนไทยอ้วนเอากลับบ้านเรานำเป็นหยัง
นี่เบิ่งดากลูกคือดากสร้างบ่เจ้าว่า
ขี่เมียบ้านเฮารถ
เอากลับยังขอนแก่นนำเรานำเป็นหยัง
โอ้ย
รถเก๋งพี่แหลมก็บ่แพงเท่าตัวนี้ดอกเฮาขี่อันนี้เมียบ้านรถ
เลี้ยงบ่ไหวเลี้ยงบ่ได้ดอกหญ้าบ่มีกิน
อันนี้คือการเก็บบันเก็บเก็บภาพเก็บภาพเก็บบรรยากาศตอนตอนเมียนห่านเมียบ้านหมอลำเพิ่นเลิกแล้วจ้านี่
ไปเรา เก็บบรรยากาศจ้าพี่น้องเก็บบรรยากาศขอบคุณมากค่ะ หมอลำเพิ่นกำลังสิเก็บฮ้าน
อืม
อืม
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปอีกวันที่เก้า
จ้ะเราสิไป
อยู่ไสวันที่เก้า
เก้ามีนา
วันอยู่ไสวันที่เก้า
น้าไหมว่าอยู่อั่นนากลาง
นะตา
อยู่นะกลาง
แม่น
เออไปทางนั้นนี่ไปทางนั้น
อยู่อยู่นาคำไฮบ่หรือว่าอิหยังเลาเลาว่าหยังเกาะหือ
อยู่
อิหยังเกาะ
อีหยังอีหยังอันกุดดินจี้อีหยังประมาณนี้ล่ะ
อืมจ้ะ
อ่า
เขามันเขาได้เฮ็ดบ่ครับมันมันเอาไปขน พื้นครับ โอ้
ไอ้อ้วนเลาสะออนควายอั่นตัวนั้น
เรามักเรามักทรงนั้นอีหลี
เลามัก
ลูกตัวใดนอนเนี่ยนอนลูกตัวใด
อืม ปุ้ยเราไปเบิ่งทางพู้นต่ออีกบ่
ไปย่างต่อเฮาบัดนี้
ไอ้อ้วนไปทางพู้นต่อเด้อไอ้อ้วนเด้อ
หมู่เจ้าก็เล่นอยู่หั่นแล้วเด้อข่อยไปก่อน
อืม ไปทำเวลาก่อนเพิ่นสิกลับบ้านหนีจากข้อยเบิดก่อน
พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาชมบรรยากาศตอนเมียนฮ้านหมอลำเพิ่นสิเลิกแล้ว
บรรยากาศเอิ้นเตินดีดีเนาะอุ้ยเนาะ
อัน แปนเอิดเติดพี่น้องเอ้
อุ้ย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 เกียนน้อยแหมอุ้ยคือเป็นตารักแท้อุ้ย
ยโล่งโปร่ง โล่งโปร่งพี่แหลมเฮาไปลากเกียนเมียบ้านเถอะปะ
เนี่ย คือเกียนคือเกียนนั่นแม่ดาวเนาะ
ปรากฏว่าอั่น
เอาอุ้ยทางพี่เด้
มันโล่งอีหลี
เออบัดสนามเพิ่นกว้างอีหลีเนาะอุ้ยเนาะ
โล่งโล่งจนหยังหมอลำเพิ่นสิมาหันฮ้านแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้มาในลูกแบบหมูค่ะบอยนิดนึง
จ้ะอุ้ยทางพี่อั่นเพิ่นอั่นฟาร์มใดอุ้ยบ้านไร่สุขเพียงดินจ้ะ
อืม
ว้าตัวนั้นก็งามแท้อุ้ย
อ่าอันนั้นเพิ่นเอามาโชว์ติเหรอเหมือนเพิ่นได้แกนแล้วนั่น
จั่งว่า ป๊าดทำมาเก็บบรรยากาศตอนเพิ่นสิกลับบ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ๊ย
อืม ปาดตัวนี้แหม่คือจังตัวใหญ่ยาวดีแท้
อ้าวผู้เพิ่นได้แชมป์ว่าหั้นตัวนี้แม่นบ่แม่นบ่ค่ะ ตัวนั้นติค่ะ
ตัวพุ่นตัวพุ่น
อ๋อเพราะว่าเห็นเห็นน้องเห็นน้องผู้รูปหล่อนั่นแหมเห็นคนนั้นล่ะ
จำได้อยู่ว่าตัวนั้นได้แชมป์ โอ้ยเนาะเล็งตั้งแต่ผู้บ่าวเนาะเจ้านี่เนาะ
จื่อเลาได้จื่อเลาได้ บ่ทำไมเป็นเป็นลูกเขย อันอันให้ให้ส้มควายงามแหน่ค่ะ
ครับ
น้องชื่อหยังเกาะค่ะชื่อชบาติ
สบายเกี่ยวครับ
โอ๊ยชื่อชบาแก้ว
ป๊าด
เราสิบ่ได้ไปเปลี่ยนชื่อควายเราสิชื่ออุ้ย
อันอุ้ยไปเล็งแล้วอุ้ยฮู้เลยว่าตัวนี้สิได้อีหลีเพราะว่าเพิ่นสิยืนคู่กันสองตัวงามๆ
แม่นบ่ น้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมียค่ะ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียชื่อชบาแก้ว น้องได้จักปีแล้วค่ะ
สองปีกว่า
สองปีกว่า สูงเท่าใดคะเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบ น้องเป็นลูกของหยังคะ
เป็นลูกของกล้วยหนองบัวครับ
กล้วยหนองบัว
โอ
เจ้ากล้วยหนองบัวน่ะ
้
โอ้
ปาดหนาแหม
แล้วแล้ว แล้วเป็นควายแม่สาวหรือจั่งใดคะ
เป็นแม่สาวครับ
ทันได้ลูกไป
บ่ทันได้ลูกครับ
อ๋อเพราะว่า
บ่ทันได้ทับจักเที่ยติอ้าย
บ่ครับบ่
บ่น้องหัวก็อายุน้อยน้อยหนึ่ง
ติ
อืม แต่ว่าตัวสูงสูง
ตัวใหญ่ตัวสูงเนื้อดีเนาะ
เลาได้รางวัลหลายบ่ค่ะ
ได้
ก็ก็ก็ได้ที่หนึ่งแล้วก็เข้ามามามาได้แกนแคบมาหนึ่งหันไหมจ้า
เพิ่งประกวดนี่บ่ค่ะ
ครับ
ป๊าดติโถ่
อ้อน
เคยเคยล่ะโอ้
หลายสนามอยู่แม่นบ่
ไปมาหลายสนามแล้วความความ
ข้อยข้อยข้อยถามงง
เออ
ข้อยงงเอง
ผู้ฟังก็เลยงงเอง
เออ
สรุปแล้วคือน้องชบาแก้วไปสนามนี่หลายแล้วแม่นว่าจ้า
อืมจ้ะให้ว่า ดีเนาะเลาเลาเลางามเนาะ
งามงาม
แต่พี่แหลมยืนเบิ่งแล้วพี่แหลมก็ว่าตัวนี้ล่ะสิได้เหรียญแชมป์
คิดว่าอยู่
ในคิดในใจน่ะนะอืมแต่ว่าก็ตรงสเปกอยู่ตรงปกอยู่
คิดว่าอยู่ เบิ่งแข้งขานางโลด
จ้ะแข้งขางามๆ
โอ๊ย แวบหนึ่งก็เห็นแล้วพู้น
จ้ะ
พญาควายจ้ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆค่ะ มานำกันบ่คะเนี่ย
มานำกันครับ
ติอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะค่ะ
พญาควายครับ
พญาควาย น้องเป็นเพศหยังค่ะ
เพศผู้ครับ
เพศผู้
บ่แม่นบ่แม่นโตที่เคยมางวดก่อนพู้นที่เรามาพ้อบ่
จักแหล้วต้องถามน้อง น้องเคยมาโชว์บ่ค่ะ
อัน ชื่อว่านำโชคนำหยังแม่นแม่นบ่จ๊ะ
บ่ครับ
น้องชื่อหยังค่ะ
พญาครับ
ชื่อพญาเลยแม่นบ่จ๊ะโอ้
อ๋อ
เพิ่นให้บ่เนี่ยจ้ะเพิ่นให้บ่
นิดนึงครับ
โอ้มีแหน่อยู่เนาะ
โอ๊ย เพิ่นกำลังสิเก็บ เก็บเลยเด้อค่ะบ่ต้องเกรงใจเก็บเลยเด้อ
อันอ้วนๆเนี่ยก็อันเอาเคลียร์ๆออกข้างก็ได้ดอกจ้ะ
อ้วนๆเนี่ยกัน เก็บเลยเด้อค่ะ บ่ต้องเกรงใจดอก อันนี้มามิดในซื่อๆ โอ๊ยน้องน่ารักจังอุ้ย น้องน่ารักเนาะ
อืมพญาควายจริงค่ะ อันนี้
อืม เดี๋ยว พี่น้องเราสิบ่รู้จักห่าลางเที่ยเพิ่นมาเบิ่งใหม่พญาควายนี่จุดเด่นคือหยังเกาะค่ะ
อืม
เป็นเป็นแบบใดฮึ
ครับแก้วครับ
ปากคาบแก้ว
คันเว้าแบบภาษาบ้านเราตีนช้างหางดอกปากคาบแก้ว
อิหยังอีกแหน่ค่ะ อืม
อืม ประมาณนี้
จ้ะ ปากคาบแก้วเราเบิ่งจั่งใดอุ้ย
นี่ครับ
ดังคือแมวแม่นบ่ครับ แมวดำที่ว่าดังขาว
ปากเพิ่นจะเป็นสีชมพูจ้ะ
อ๋อ
ผิดแต่ว่าในตาเพิ่นบ่ทันได้เป็น
จ้ะ
กระบาลเล็บ
กระบาลเล็บ
หางจ้ะ
อืม หางก็ออกเป็นสีทองๆ
แล้วก็หาง
สีดอกๆจ้ะ สีขาวๆติ
แม่นจ้ะมีแล้วอย่าให้ขายเพิ่นว่า
อืม มีแล้วบ่ให้ขาย
คล้ายๆว่าควายดอนกับควายดำมันมาสวมชุดกันนะ
อืม จ้ะ
แล้วสวมบ่หล่อน
จ้ะ
มันแปดออกมานะ
ติ
อ่าแม่น
มันก็เลยเป็นจุดเด่น
บรรยายเด่น เป็นคนที่ไหนคะ
บรรยายได้
เป็นคนที่ไหนคะ
มีคำว่าแปดเลย
แฟด อาขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมาก ฟาร์ม บ้านไร่สุขเพียงดิน เลาอยู่ อำ ตำบลหนองบัวใต้ ศรีบุญเรือง ขอนหนองบัวลำภูนี่ล่ะพี่น้อง
เอออยู่นี่ล่ะ
เลาอยู่นี่ล่ะ
อืม
เอาเราแวะมาทางนี้ แวะมาทางนี้ เอ้า ตัวนี้คือเป็นตารักแท้อุ้ย เห็นไหม ขาวดีดีเนาะ
อ่างดีๆตัวนี้
ขาว น้อยน้อยดิน้อย แต่ว่าหั้นงาม เอ้า มาทางพี่ มาทางพี่ ราชสีห์อีสาน เรามาเก็บตก
เก็บตกภาพ
อือเรามาเก็บตก
เก็บตกบรรยากาศ
เก็บตกบรรยากาศ
โอ้ย ทางนี้ได้ขอกินกับหยังเนาะจ้ะ
ตัวนี้คืองามแท้อุ้ย ตัวนี้คืองามแท้
อันอยากเบิ่งควายงามนำแม่จ้านี่
ฟังเลยครับ
เลากินข้าวอยู่อุ้ยเลากินข้าวอยู่
อัน
มา มาแต่ไสค่ะนี่ มาแต่ฟาร์มใดค่ะ สมบัติติค่ะสมบัติสยามควายไทยติ
สมบัติ ตามตามเสือบ่ค่ะ
หรือว่าใจแสวงฟาร์ม เอ้า เดี๋ยว
จากใจแสวงครับ
อ๋อ ของเสี่ยอุ่นติค่ะ
ครับ
แม่นเบิดบ่ค่ะเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ ตัวใดก็ได้แชมป์ค่ะว่างหั้นค่ะ
ตัวตัวตัวดอนนี่ครับ
ตัวดอนตัว
ตัวดอนหน่อยนี่ครับ
อ
นี่ครับ
๋
โอ้
ครับ
อชื่อชบากิ
ชบา
ชื่อ
ชาบาแก้ว
ชบา
ชบา ชื่อน้องชบาอ๋อ
ชาบาแก้ว
โอ้ชบาแก้ว
กรรมการเพิ่นว่าสิไปตั้งซื้อควายใหม่อยู่
เดี๋ยว เมื่อ เมื่อกี้น้อง น้องชบานี่มีกี่ตัว
มีมีสองตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้
อัน อันนี้น้องชบาอะไร
ชบาแก้วเหมือนกันแมันบ่จ้ะ
ครับ
โอ้ มีชบาแก้วคือกัน มีจุดเด่นชบาแก้วคือหยังคะเพิ่นคือได้เกียรติแชมป์ดีแท้งามแท้
จุดเด่นบ่ครับ
จุดเด่นคือหยังคะ
คือความ smooth ครับพุ่งหลังหลังตรงเงาว
อ๋อ หลังตรงยาวอืม
ครับ
ความสูงของร่างกายเนาะอืมสมส่วน
ครับ สมส่วนให้มันคนกับสมส่วนนะครับ
มันเกิงมันไว้
อืม
แมนครับ แมนแมนถ้าผู้
อืม
อืม
ถอกว่ามันเกิง
สวยอยู่
สวยนี่กับงามนี่อันเดียวกันบ่จ้ะ
งามเนาะ
ก็ต้องควบคู่กันไปนะทุกคนนะครับว่ามันตื้อสวย
น้องน้องควายเป็นลูกของหยังคะเนี่ย น้องชบาแก้วเนี่ย
เอ่อชบาแก้วเป็นพอเป็นมาคะครับ
เจ้ามาคะ
พ่อเป็นม้าคะอ๋อเคยได้ยินชื่ออยู่
พอเป็นมาคะ
เจ้ามาคะตัวใหญ่งามเด้
แม่เด้ค่ะวิขาสบูชาติ
แม่เป็นเอ่อเอ่อโบนัส
อย่าไปแซว
ฮะ
โบนัส
เดี๋ยวน้องเข้าไปไม่เป็น
โบนัสเออ น้องโบนัส
อย่าไปแซว
อุ๊ย ขิดคืองามแท้อะค่ะนี่ คือบ่เคยเห็นลายนี้จักเที่ย
ครับ
เอามาแต่ไสคะเนี่ย
คิดน้อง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 เพิ่น
อัน น้องชบาแก้วนี่ อายุจักปีแล้ว
ครับ ประมาณสิบกว่าเดือนเนี่ยแหละครับ
สิบโอ้บ้านในพอปีตัวนี่โอ้ยถามถามถามผิดเนาะให้ถามไม่ซะเดี๋ยวพี่น้องเขาว่าป้าโตสำนีนึงน้องชบาแก้วได้จักเดือนแล้วก็
โอ้ยังบ่ถึงปีเลย เออ
สิบสิบกว่าเดือนครับ
สิบกว่าเดือนสิบกว่าเดือนเนี่ย
10 กว่าเดือน สูงเท่าใดคะเนี่ย
สิบกว่าเดือนมันก็ดีกว่าไหมง่ายๆเด้อ
อันนี้บ่ได้ เออเขาเขาประกวดในรุ่นฟันน้ำนมส่วนสูงไม่เกินร้อยสี่สิบ
อ๋อ
ยังมาถึงถึงสูงสูงยังมาถึง
คือรุ่นน้อย
รุ่นน้อยสุด แต่ว่าได้ได้เป็นแกรนด์แชมป์เลยแม่นบ่
เออน้อยสุด
ครับ
ก็
ป๊าด สุดยอดเลย
เบิ่งง่ายๆพี่น้องจ๋า
อืม
หลังตรงมาก
อืม
หลังตรง ส่วนโค้งของท้ายได้รูปขาตรงจ้านี่สวย
อืม อืม ขาตรงสวยงามเนาะ อืม
ย้ำอีกเทียนึงจ้ะอันนี้เป็น
อ้องามอีหลีล่ะเนาะ
ฟาร์มของ
จะของใจแสวงฟาร์ม
ใจแสวงฟาร์มเสี่ยอุ่น
ใจแสวงฟาร์มเสียอุ่นเนาะจ้ะ
เมืองหนองบัวลำภูตั่ว เลาควายงามเนาะ เสี่ยอุ่นเนาะ
คนรอเนาะ
แต่แต่บ่เห็นเราได้มื้อนี้
แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นเลาดอก
เพิ่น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 บ่ได้มาครับ
เพิ่นก็เลยให้ลูกทีมมาแทนมา
ทีม
แม่น
จ้ะ
งานเลามาหลายอืม
ครับแม่น แม่นครับ
อุ่นหนาฝาคั่ง มีตัวใดแหน่คะแนะนำแหน่ มีตัวใดนำแหน่
อันนี้อันนี้ก็สิเป็นลักกี้
ลักกี้ ลักกี้นี่เป็น เป็นน้องผู้ชายติ
ครับผู้ชายครับลักกี้
อ๋อ ลักกี้เคยได้แชมป์บ่คะ
ลักกี้เพิ่งออกมาสนามนี้สนามแรกครับผม
อ๋อ
สนามนี่เป็นสนามแรกได้รางวัลน้ำเพิ่นบ่จ้ะมื้อนี้
ได้ที่สามครับ
ได้ที่สามโอ้สนามหน้าก็สิบ่ได้ที่หนึ่งซะบ่
ได้ที่สาม
ครับ สนามนี้ได้ที่สาม
จ้ะ สูงเท่าใดคะนี่ คือแข้งขายาวดีแท้
อันนี้ประกวดรุ่นสูงเกินร้อยสี่สิบฟันน้ำนม
อ
อ๋
บ่
ืม
อ
ได้วัด
บ่หาที่หรือ
บ่ได้วัด
น่าจะได้ครับ
เนาะ
หาจะละ
เข้า
ซ้ำนี่มันเดียวร้อย
ครับน่าจะร้อยห้าสิบได้ครับ
เลาเป็นลูก ลูกจัก ลูกของหยังคะนี่
นี่เป็นลูกชายของเสียทองคำ
จ้ะ
ครับ แม่เป็นเป็นแม่ไม้หอม
อืม
ครับ
อืม
อันนี้อันนี้ก็จะได้ประมาณ
ๆโอ
โอ้
้
อ้าว
หลอดไฟเจ้าละไปก่อนได้เอ้ย
อันนี้ปีน้อย
โอ้ อิหยังเกาะค่ะ
โอ้จ้ะ
ๆปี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 
อายุ อายุเลาน่ะ
ปีปีกว่าปีหน่อยๆ
กว่าๆครับ ปีกว่า
ปีน้อยน้อย
เออพอดีไอเราเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
อ๋อ
นะ
ปีนิดนิด
ครับ
ป๊าด
กระกระลักกระแถบ
ไอ้อ้วนงามเนาะ
ตัวนั้นลูกตัวใดตัวนี้
ตาเตียมแก็บจำ
อืม
ไส
ตัวนี้ลูกตัวใด
งามงามจ้ะนี่
ควายเผือกนี่ติ
อันโตเผือกนี่เป็นไอเขาซื้อเขาซื้อ หยกหยกราชสีห์อีสาน เป็นลูกตัวใดบ้าง
อ๋อหยกราชสีห์อีสาน
เป็นลูกของหยกจูเนียร์กับแม่ละอองดาวด้วยเนาะ
อืม
ของเสียจอร์จราชสีห์อีสาน
เลาได้แชมป์ได้หยังบ่คะ
ได้ครับได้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 
ต้องได้ตัวไง
ติ
ได้ครับเอามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เอามาโชว์พอพันธุ์ครับ
ป๊าดติโถ่ โอ
เอามาโชว์พอพันธุ์
้
เคยได้แชมป์อยู่สนามใดมาก่อนจ้ะ
อายุเท่าใดล่ะคะนี่
โอ้หลายครับ นับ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 บ่ถ้วนด้วยกันครับ
นับบ่ถ้วนแม่นบ่
อ
แมนแมนครับแมนแมนืล่าล่าสุดแชมป์มุกดาหาร
ม
อายุสามปี ครับ
ยังสิ
น่าจะประ
ประกวดต่อบ่จ้ะหรือจะเอาไว้เป็นโชว์เราคือจั่งใด
กะ ต้องรอเบิ่งอีกเที่ยหนึงครับ
แต่ว่าหางสวยเนาะ
อยู่ที่สภาพร่างกายความพร้อมเขานำ
จ้ะ
ผู้หางเราสวยสวยนี่
แต่น่าจะ น่าจะประกวดได้อีกอยู่ครับ เป็นรุ่นใหญ่
ผู้หางสวย
ตอนนี้อายุก็สิฟันแท้หนึ่งคู่
โอ
จ้ะ
ยังประกวดได้อีกอยู่ครับ
้ ค่ะ ยังไปได้ไกลอยู่แม่นบ่
ครับ
ใหญ่ใหญ่งามจ้ะตัวนี้
อืม ค่ะ
ขนาดมาปิดท้ายยังสัมภาษณ์บ่หมดสุดตัวไอ้เต้นอยู่ พี่น้องเอ้ยเสื้อมาแต่เช้าเฮ็ดจังได๋บ่ใช้เวลาแบบ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว อ้าวขอบคุณหลายๆค่ะ
เมื่อยล้าพุ่นบ่
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
ครับผม
ไปแล้ว
โอ้ยอย่าเหยียบตีนน้อยๆข่อย
บ่แม่นสิไปแล้วตินะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอันวันเจริญขึ้นรถดีกว่าจ้ะ
ไปไปแล้ว ตามไปส่งน้องวันเจริญก่อนสิกลับบ้านแล้วติค่ะอาไปค่ะ โชคดีโชคดี
เอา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 
เอา เราตื่นคนงามซื่อๆดอก
เอาวันเจริญไปขึ้นรถใส่ฟุก ขึ้นคันนั้นบ่บ่สิเอาเพิ่นไปขึ้นรถบ่คือจั่งใด
อ๋อ ไปขึ้นคันใดจ๊ะเนี่ย ไปขึ้นคันพู้นติ
เดี๋ยวเฮาสิย่างน้ำก้น
อ้าวเจ้ามันคือ อั่น
วันเจริญ
หลานน้าใหม่แท้บ่คือ อั่นบ่แม่นคือจั่ง
เราเป็นลูกน้องเราเป็นลูกน้อง
คือจั่งอ้ายที่ไปเป็นเกษตรอยู่อำเภอภูเวียงหั้นแหมบ่แม่นติ
หน้าคือกันอย่าไปทักเพิ่นอยากอยากอายเพิ่นเฮาอย่าไปทักทักผิดคนโอ้ยย่างบ่ทันแล้ววันเจริญน่ะนะ
เลาชื่อเกษตรหยังน้อ เอาติ ไปๆๆเรานำก้นวันเจริญพี่น้อง อันนี้เป็น real time นะเนี่ยอุ้ย เป็น real time
ย่างน้ำก้นยังบ่ทันอยู่
real time เราสิย่างนำก้นนำสุดหล่อ
ไม่ก็คือว่า
เลาสิไปลงน้ำบ่ฮึ
ก็ก็คือว่าพี่น้องเฮาบ่ได้เห็นวันเจริญโดนแล้วเป็นปีแล้วพี่แหลม
แม่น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 
ที่เฮาบ่ได้มาหาวันเจริญนั่นน่ะวันนี้ก็เลยว่าอยากอยากมาเบิ่งตอนวันเจริญยืน
แม่น แม่น
ยืนแบบสง่าให้พี่น้องเฮาได้เห็น ตอนนี้กำลังย่างน้ำก้นวันเจริญไปจ้ะนี่
พู้นเดะ บ่แม่นเลาท่าเราติอุ้ย
วันเจริญแล้วถาพวกอุ้ยอยู่ป๊าดทัว
ป๊าดทิโถ่สุดยอดเลย สิไปขึ้นรถอยู่ไสคะเนี่ยหม้องหั้นติค่ะอ๋อ
ให้ทำท่าจุงได้บ่จ้ะ
ว้าย
ไปดอกไม่ให้ดอก
เอาฝากนะจ้าบัดนี้
เอาๆๆๆ
ไปะสุดรอ
ยี่ไปวะ
ไปเออมา ตายแล้ว มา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 ลูกหลานมาลูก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 บักละคนรอ
เอาระหว่างคนงามกับควายงามไผสิ
มามาโอ้ย
จะรอดไหม
รอด รอดแน่ รอดเต้นน่ะ มาลามา
ไปลูกหลาไป ไปวันเจริญไปลูกไป
ว
ไปกับแม่อุ้ยไป
ี สิพาไปเล่นน้ำ
อุ้ยจูงไปภูเวียงบ้านเราโลด ไปลูกหลาไป
มามาบักลาเร็ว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 
ป๊าดบ่เห็นกันแป๊บเดียวป๊าดใหญ่บักคัก
มันจุงเหงาพอติเหรอฟุกไล่ดังเลยฟุก
อุ้ยอย่าฝืนอุ้ย
ไม่ได้ฝืนมาฟุกมาไล่มาฟุก
อืม
เออ สงสัยแล้วตื่นเสียแดงกับหมวกแดงแท้เลย
ไปลูกหลาไปอุ้ยโอ้ไปลูกหลาไปอุ้ยพะนะไปลูกหลาไปวันเจริญมาลูกไป
ว่าได้เห็นกันเป็นปีแล้วเด้
ไปไปตื่นแม่อุ้ยเตี่ย
มามามาวันมา
มาลาตื่นแม่อุ้ยเตี่ย
เตือนเสียแดงกับหมวกแดงแน่เลยนี่ เอออุ้ยน่ารักจังเลย
ลงน้ำก่อนขึ้นรถ
ได้บ่ลงน้ำบ่ค่ะเนี่ยหรือว่าเอาขึ้นรถเลย
โอ้ยแฮงเราก็หลายเนาะ มันก็บ่คือควายจิปออยู่เฮียนอุ้ยเนาะ
แล้วหนักจากเท่าใดแล้วเนี่ยค่ะ วันเจริญเนี่ย โอ้ ตันสี่ตันห้า
มาลูกมา
ไปลูกหลาไปลูกไป
จุงตัวน้อยได้ปะ
ได้ครับรถตัว
จูงซอยน้ำพุ่งจากตัวเนี่ย ยายอุ้ยแล้วสะออนหลายแล้วสะออนวันเจริญ
อุ้ยนี่มันค่อยถือ
อุ้ยจูงข้ามน้ำไปภูเวียงเลยอุ้ย
ถามว่าอุ้ยเนี่ยจะรอดปะ
ไปพี่น้อง ตามก้นควายงามเงินล้านไปอ้าติโตวันเจริญมีน้ำเชื่อบ่ค่ะ มีอยู่เด้เนาะอืม
มาสงสัยเงินนี่
มันลาหยุดยังลูก ไปลูกลาไป
กินผู้สาวติ
เฮาตบก้นให้ได้บ่เนี่ยบายน้องได้บ่เฮาย้านน้องตื่น ไปลูกหลาไปลูกหลาไปเร็วๆเร็วๆโอ้เพิ่นเหยียบขี้ดินเนาะ
ว่าสิมาแต่เศร้าเห็นขายากงะเวียกอยู่
อืมเพิ่นเจ็บอาจจะเจ็บเท้า เพราะว่า มันบ่แม่นอั่นดินอั่นขี้ตม
นั่นก็ขาหยองหยอง
ดินมันแก่นๆจักหน่อยไปไปไปบ้านเราไปบ้านเรา
ตัวใหญ่แค่ละน้ำหนักหลาย
โอ้ยดีๆๆมื้อนี้มาปิดท้ายรายการ <laughs> ได้มาพาควายขึ้นรถ ไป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 เลยไปเลยไปเลย วันเจริญไปเลย ดูเพื่อนเขาขึ้นรถแล้วเห็นไหมนู่นน่ะ คุณอุ้ยนี่เพิ่นลืมกล้องแล้วน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นเอากล้องฝากพี่แหลมไว้ถ่ายให้แหน่พะนะบัดนี้เพิ่นไปอยู่พู้น
เอาตัวแม่ที่ฟุกจุงเขามาได้สันที่ฟุกจุงเขามามันตัวนี้บ่
ลืมกล้อง
แม่
หม้องนี้ก็สิเป็นจุดเอาควายขึ้นรถ
ตัวแม่ที่ฟุกจุงเขามากับลูกน้อยมันนั่นน่ะ
ตอนนี้
บ่ครับเพื่อผมมีพูด
อ๋อ
เอาขึ้นรถอยู่เตรียมรถก่อนเลยเอารถปิกอัพมาอีกคันหนึ่ง
ตื้นหมวกแดงรอบหน้าสีเอาสีชมพูมาดอกคันเฮ้ย อันนี้ใจฮ้อน อันนี้เป็นวัยรุ่นใจฮ้อนสีสีแสงคิ้วได้นี่
ฮะ เอาพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่แหลมมีกับพี่อุ้ยน้องอุ้ยเนาะ
จ้า
ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ามือใหม่
มาปิดท้ายปิดฉาก เรามาเอาวันเจริญขึ้นรถกันนะคะ วันนี้ ดึงแบบมือแดงเลย
มือใหม่
มวนคักจะมาปิดท้ายรายการวันเจริญก็ขึ้นรถแล้ว
จ้า
น้องชมพูน้องใส่มินิก็ขึ้นแล้ว
เรียบร้อย
แต่บ่หูจักซื้อนะก็เลยตั้งซื้อให้จ้าเมื่อนี้
จ้า เอามือใหม่มือหน้ามาพอกับเฮานะจ้า ESan review โดยน้องอุ้ย
จ้า
พี่แหลมมีพ่อวัดไอ้หวันควายดอนน้องชอปเปอร์มื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้ามือใหม่มือหน้ามาพอกันคือเก่าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ชอปเปอร์ ไปก่อน จ้า มื้อนี้สาวอุ้ยช่องฮักเด้อ ESan Channel ก็สิได้ลาไปก่อนที่พี่น้องมาสองช่องมื้อนี้บ่ว่าจะเป็น ESan review ฮักเด้อ ESan Channel จ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กับแชร์กดแชร์ให้ทั้งสองช่องโอ๊ยบ่รู้ว่าสิหันหน้าไปทางใดเนี่ยวินแล้วจ้ามื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย